สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำข้าวต้มผัดนะคะ ดิฉันมีกล้วยนะคะ สุกงอมมากเลยค่ะ มีถั่วดำนะคะ ถั่วดำนี้ดิฉันทำคลิปไว้แล้วนะคะ ดิฉันต้มไว้นะคะ ส่วนผสมนะคะ จะมีข้าวเหนียวนะคะ ดิฉันใช้ข้าวเหนียว เคี่ยวงูนะคะ 750 กรัมค่ะ เอาแช่น้ำค้างคืนเลยนะคะ แล้วก็มาล้างให้สะอาด แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวเหนียว 750 กรัม กะทิก็
750 ml
ส่วนน้ำตาลทรายจะใส่ 300 กรัมนะคะ หวานพอดีนะคะ เพราะกล้วยเราหวานแล้วนะคะ เราไม่ต้องทำหวานมากจนเกินไปนะคะ เกลือ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วดิฉันก็จะมีใบตองนะคะ แต่ใบตองอันนี้ดิฉันซื้อมาเป็นน้ำแข็งมานะคะ ดิฉันก็เอามาล้างน้ำอุ่นนะคะ เพื่อให้เขาอ่อนตัวนะคะ จะได้ห่อได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ไปทำข้าวเหนียวก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดแก๊สเลยนะคะ คนกะทินะคะ ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ ตอนนี้ก็เคี่ยวกะทินะคะ ไฟกลางนะคะ พอให้เดือดริมๆกระทะก็ใช้ได้นะคะ ดิฉันก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะ กะทิร้อนแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอจนเดือดปุดๆนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ววิธีการคนนะคะ จะต้องคนไปในทางเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวเหนียวเราหักนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวเหนียวก็ดูดน้ำกะทิไปจนเกือบแห้งแล้วนะคะ ก็จะผัดไฟอ่อนๆนะคะ ใช้เวลานิดนะคะ จะทานของอร่อยๆต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ แต่ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เวลาทำข้าวต้มนะคะ เขาจะเรียงเม็ดกันสวยเลยค่ะ ผัดไฟเบาๆหน่อยนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อน ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรัดเม็ดข้าวเหนียวนะคะ จะทำให้ข้าวเหนียวเรานึ่งไม่สุกนะคะ ต้องรอนิดนะคะ ใส่เลยค่ะน้ำตาลนะคะ 300 กรัมนะคะ เกลือ 2 ช้อนชาค่ะ ผัดจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะ ผัดแค่ให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ รอไปทำขั้นตอนของการห่อเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็จะได้ในส่วนของข้าวเหนียวแล้วนะคะ ดิฉันก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ไปเตรียมกล้วยเลยค่ะ แล้วก็เตรียมห่อกันนะคะ รสชาติดีค่ะ ชิมได้นะคะ นิดนึง อร่อยค่ะ หวานพอดีนะคะ เค็มนิดหน่อยอร่อยค่ะ ดิฉันก็จะเริ่มห่อเลยนะคะ ใบตองนี่เราต้องเช็ดให้แห้งนะคะ ว่าใบตองแพงมากค่ะ ขนาดมาเป็นน้ำแข็งยังแพงเลย เวลาใช้ต้องใช้ให้คุ้มนะคะ เช็ดให้สะอาด เดี๋ยวจะเช็ดใบตองไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาห่อกันนะคะ ดิฉันก็จะเริ่มห่อนะ ดิฉันมีใบตองที่แตกนะคะ ก็อาจจะเอามาคั่นไว้นิดหน่อยนะคะ ต้องใช้ใบตองอย่างประหยัดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอากล้วยวางนะคะ ห่อใหญ่ๆเลยค่ะ ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องห่อเล็กนะคะ ถ้าห่อเล็กก็ไม่อิ่มนะคะ ทานเองทำเองนะคะ เสร็จแล้วดิฉันก็จะใส่ถั่วนะคะ พอประมาณค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องประหยัดค่ะ ห่อใหญ่ๆ คำโตๆเลยค่ะ ถ้าทำขายล้มละลายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทำกินเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ห่อเลยค่ะ ดิฉันจะใช้ลวดแบบนี้นะคะ เวลาเราปลูกผักนะคะ เราเอาไปมัดผักมัดอะไรนะคะ เราก็ใช้ลวดเลยค่ะ เอาสะดวกนะคะ ก็ห่อแบบนี้เลยนะคะ ดิฉันก็ห่อเป็นอยู่หรอกค่ะ สมัยเด็กๆเคยช่วยคุณแม่ห่อนะคะ แต่ทีนี้ใบตองที่นี่จะไม่เหมือนใบตองบ้านเราอะนะคะ ก็ต้องทำใจนิดนะคะ เสร็จแล้วก็จับจีบเลยนะคะ ให้เขามีนมขึ้นมา ให้นมตั้งๆเลยนะคะ สาว16เลยค่ะ นมตั้งเต้าเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็พับนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ใบตองนี้ต้องทนุถนอมหน่อยนะคะ เวลาเราห่อเราก็ต้องเฉียงๆนะคะ เฉียงๆกับลายใบตองนะคะ เพื่อให้ใบตองเขาไม่แตกง่ายนะคะ พับค่ะ พับสองสามทบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้อันนี้นะคะ ไทเลยค่ะ มัดเลยค่ะ อีกข้างเราก็มัดเลยค่ะ จับประกบคู่นะคะ เสร็จแล้วก็บิดเลยค่ะ เพื่อให้เขามีรอย ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ อาจจะทุลักทุเลนิดนะคะ เราไม่มีตอกค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยสวยนะคะ ห่อแรก เดี๋ยวรอดูห่อต่อไปนะคะก็วางไว้นะคะ ถ้าไม่มีเศษ ดิฉันก็จะห่อล้วนๆเลยนะคะ ดิฉันต้องใส่ถั่วก่อนค่ะ ใส่ถั่วเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ แบบนี้นะคะเดี๋ยวขอเวลาห่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ สวยอยู่ค่ะ คิดถึงเมืองไทยเหลือเกิน ใบตองเต็มบ้านหมดค่ะ งามงาม ทำแล้วก็เก็บใส่ freezer ไว้ทานได้นานนะคะ ไปซื้อเขาก็แพงค่ะเพื่อนๆ ห่อหนึ่ง3-4 เหรียญ อันนี้ดิฉันใช้ฟอยล์นะคะ เพราะว่าใบตองหมดนะคะ ก็ทำเยอะค่ะ ห่อฟอยล์ก็ได้ค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ฟอยล์ก็ง่ายค่ะ ก็ทำเป็นอันๆอย่างนี้นะคะ ต้มมัดของดิฉันนะคะ ดิฉันใช้ลวดนะคะ เอามามัดแทนตอกนะคะ ใบตองก็เป็นใบตอง แช่น้ำแข็งมานะคะ ก็ห่อได้ประมาณนี้นะคะ และดิฉันก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ดิฉันจะนึ่ง2ชั้นเลยนะคะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ หรือจนกว่าข้าวเหนียวเราจะสุกดีนะคะ นึ่งไปเลยค่ะ 2 ชั้นเลยนะคะ ทำทีนึงเราก็สามารถเก็บไว้ ใน freezer ได้นะคะ เอาไว้ทานได้นานๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีก 40 นาทีมาดูกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็นึ่งได้ 40 นาทีนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะเพื่อนๆสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้เย็นก่อนนะคะ ฉันจะมาแกะให้ดูนะคะ ดูน่ารับประทานมากเลยค่ะ 40 นาทีนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เราอุก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาแกะให้ดูนะคะว่า น่ารับประทานหรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบไม่ใส่ถั่วนะคะ เดี๋ยวจะให้หลานมาชิมนะคะ หลานชายรอทานแล้วค่ะ คนรอทานนี่นั่งรอกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็สวยดีนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เราใช้ลวดมัดสวยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อยู่เมืองนอกเราก็ทำทานได้ค่ะ ถึงใบตองจะแช่น้ำแข็งมานะคะ ก็ perfect นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะคะ ต้มผัดสูตรนี้นะคะ หวานมันนะคะ ดูสิคะอุ้ย มันเยิ้มเลยค่ะ ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ใส่ถั่วไปจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถั่วอยู่ด้านนี้นะคะ ของหลานจะไม่มีถั่วค่ะ หลานชอบกินแต่ข้าวเหนียวนะคะ กับกล้วย อุ้ยเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ข้าวเหนียวเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ กล้วยเป็นสีชมพูเลยนะคะ ดิฉันนึ่งไป 40 นาที Yes, you wanna try? Come on.
Sure.
เดี๋ยวมาชิมหน่อยนะคะ มันกำลังดีค่ะ เค็มนิดหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ ถั่วก็นิ่มดีค่ะ อ่ะฝ้ายมาลองหน่อยลูกๆ เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
หวานมันไหมพอดี
หวานมัน
You like it? We call ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด Stand over here.
I love ข้าวต้มมัด อร่อยมาก Don't forget to like, subscribe, and comment down below what you want us to cook next.
ก็จะซีลสุญญากาศไว้แบบนี้เลยนะคะ เวลาจะทานปล่อยให้ละลายก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ 1 นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ ซีลสุญญากาศไว้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง Anna Lee's Thai Kitchen ด้วยนะคะ อยู่ที่ลาสเวกัสนะคะ ดิฉันก็โพสต์อยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าลูกอยากทานอะไรลูกออเดอร์มาดิฉันก็จะทำให้ทานนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ